สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับชุมชนบ้านหนองทับม้า ตำบลเสนางคนิคม อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญกันเลยค่ะ โดยก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับประวัติเทศบาลตำบลเสนางคนิคมกันก่อนค่ะ เป็นเทศบาลตำบลขนาดเล็ก ได้รับการยกฐานะมาจากสุขาภิบาลในวันที่ 25 พฤษภาคม 2542 ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเสนางคนิคม อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีอาณาเขตครอบคลุมบ้านหนองทับม้า หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 11 และหมู่ที่ 12 และยังครอบคลุมบ้านบก หมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 14 ด้วยค่ะ โดยมีพื้นที่ประมาณ 5.1 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 3,187.5 ไร่ อยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดอำนาจเจริญ ประมาณ 23 กิโลเมตร และห่างจากกทม.ประมาณ 640 กิโลเมตร โดยพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะ เป็นพื้นที่ราบและมีที่ราบสูง รอนลูกคลื่นบางส่วน และมีแหล่งน้ำที่สำคัญคือลำห้วยบ้าน ซึ่งจะมีน้ำในฤดูฝนนั่นเองค่ะ และในส่วนของชื่อบ้านหนองทับม้านั้น แต่เดิมเป็นที่ตั้งทัพหรือที่พักม้าของนายพราน เสนางคนิคมนะคะ มาจากคำบาลี คือเสนางกับนิคมค่ะ โดยเสนางนะคะจะหมายถึงเหล่าทหารหรือไพร่พล ส่วนนิคมนะคะจะหมายถึงชุมชน หมู่บ้านใหญ่ โดยรวมกันนะคะ เสนางคนิคมหมายถึงชุมชนที่เป็นพลไพร่ทหารนั่นเองค่ะ ในด้านของการประกอบอาชีพของชุมชนบ้านหนองทับม้านะคะ อาชีพหลักคือการทำนาข้าวสูงถึง80%อาชีพรองคือการปลูกพืชไร่ พืชสวน และการเลี้ยงสัตว์ค่ะ ในลำดับถัดมานะคะ เราจะพาทุกคนมารู้จักกับเจดีย์หินพันล้านก้อนค่ะ หรือวัดภูพนมดีของอำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ในปี 2542 นะคะ พระอาจารย์ปัญญาเจ้าอาวาสองค์แรกร่วมกับชาวบ้าน ช่วยกันก่อสร้างเจดีย์ค่ะ ซึ่งทำจากหินภูเขาสีขาว ที่ชาวบ้านร่วมกันคัดแยกขนาดตามที่ต้องการนะคะ ติดกับโครงสร้างรูปร่างเจดีย์นับพันนับล้านก้อนค่ะ กลายมาเป็นรูปร่างเจดีย์หินพันล้านก้อนที่มีความสูง 30 เมตร ฐานกว้าง 20 เมตร ซึ่งภายในเจดีย์นะคะ เป็นที่สำหรับปฏิบัติธรรมค่ะ และประกอบพิธีทางศาสนา และยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป และพระเกจิอาจารย์ชั้นนำค่ะ ที่มรณภาพไปแล้ว เช่น หลวงปู่มั่น หลวงปู่เสา หลวงปู่ชา เป็นต้นค่ะ